สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ กลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card โดยในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของภาพลักษณ์กันบ้างนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสายนะ เช่นจากสาวหวานสาวเรียบร้อยนะคะ หรือแบบทุกทีถ้าเราแบบเป็นหนุ่มเนาะก็คือแต่งตัวอาจจะแบบมิดชิดนะคะ เริ่มแบบว่าแต่งตัวไปทางที่แบบมันมีความเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ แบบว่าเผยผิวมากขึ้นเข้ารูปมากขึ้นนะ เขาคนนั้นจะมีความเห็นแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับสไตล์การแต่งตัวของเราที่เปลี่ยนไป หรือบางคนถ้าแบบเซ็กซี่อยู่แล้วก็อาจจะเซ็กซี่หนักขึ้นกว่าเดิมเนาะก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4ใบด้วยกันนะคะ ใบที่1ค่ะ ใบที่2 ใบที่3 และใบสุดท้ายใบที่4ค่ะ เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดมากที่สุดสามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ ถามใจตัวเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคราวนี้ mink ถามว่าสไตล์การแต่งตัวของเราปกติเป็นแบบไหน คือไพ่พูดเชิงประมาณว่านะคะ เราสองคนน่ะมักจะมีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับการแต่งตัวนะคะ เป็นได้ตั้งแต่เขาอาจจะชอบอีกสไตล์หนึ่ง แต่เราอาจจะไปอีกสไตล์หนึ่ง ยกตัวอย่างนะ เช่น เขาอาจจะชอบอะไรที่เนี้ยบเรียบร้อย มิดชิด ถูกกาลเทศะ ดูมีความเป็นทางการ แต่ตัวเราก็อาจจะแบบแหวกแนวไปเลยนะคะ ชอบแต่งตัวแบบสมมตินะ ชิล เซอร์ อยากจะตามใจตัวเอง อยากจะทำอะไรก็ทำ no สน no care หรืออะไรประมาณนี้ได้ แล้วบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าอยากจะแต่งตัวสไตล์ใหม่ๆนะคะ ตามแฟชั่น ตามกระแสหรืออะไรแบบนี้ได้ มันเลยจะเป็น feel ที่แบบมีการขัดแย้งอะไรบางอย่างกับเขา เช่นเขาจะชอบอะไรที่มันดูแบบว่ามีความเป็นทางการเรียบร้อยนิดนึง สี earth tone แต่เราอาจจะชอบแบบฉูดฉาด สีแบบแรงๆ อุปกรณ์เยอะๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะ พอถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอะเปลี่ยนไปในสายที่แบบว่าดูมีความเซ็กซี่มากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะปรับเปลี่ยนเนาะจากทุกที่เราจะเป็นคนที่แบบอยากแต่งอะไรก็แต่งแล้วแต่หยิบอะไรใส่ได้ก็ใส่ แล้วก็ตามใจตัวเองไม่มีแนวชัดเจน ถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยนแบบเป็นแนวที่ชัดเจน mink กลับรู้สึกว่าเขาชอบนะ เขารู้สึกว่าความเซ็กซี่ของเรามันเป็นอะไรที่แบบสวยหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ เป็นได้ตั้งแต่นะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆเรา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเราในทิศทางใหม่ๆ มันค่อนข้างจะสร้างความประทับใจและทำให้เขารู้สึกมี passion หรือมีความรู้สึกในเชิง 18 บวกมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ได้ เป็นแนวใหม่ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะเห็นแนวนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ อยากจะเห็นในเชิงที่แบบว่าเราแต่งตัวดูแบบดูมีความหรูหรามากขึ้น ดูเซ็กซี่มากขึ้น ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ถ้าอย่างปกติเราอาจจะแต่งสไตล์เด็กๆเกงขาสั้น เสื้อยืด หรืออย่างเงี้ย คราวนี้ก็จะแต่งตัวดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น mink กลับรู้สึกว่าเขาค่อนข้างชอบนะคะ คราวนี้ถ้าเราแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ย เขาจะหึงหวงเราไหม Page of Cups Eight of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles เออ <laughs> ใช่ เขาก็จะหึงนะ คือเขาชอบนะ แต่เขาก็จะหึงนะคะ เป็นได้ตั้งแต่เขาก็จะมองเราในมุมใหม่ที่แบบว่า เฮ้ย การแต่งกายแบบนี้มันดูมีความแบบ ดูมันจะดูกึ่งๆเหมือนมีความเป็นทางการ ดูมีแบบยูนิฟอร์มที่มันเหมาะสมอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนหยิบจับอะไรอยากจะใส่ก็ใส่อะไรเงี้ย มันจะดูมี pattern ซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันเห็นถึงความตั้งใจในเรื่องของการแต่งตัว ดูถึงความตั้งใจในเรื่องของการออกแบบบุคลิกภาพก่อนที่เราจะออกจากบ้านหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเราไปในที่สาธารณะนะคะ เขาก็อาจจะเป็น feel ที่รู้สึกไม่ได้อยากให้คนอื่นมามองหรือว่าจับจ้อง แล้วมันติดไพ่ใบเนี้ย ซึ่งมันแปลในเชิงที่เกี่ยวกับ เหมือนเชิงเหมือน sex appeal หรืออะไรประมาณนี้แบบเชิง 18 บวก คือเขาก็กลัวเหมือนกันว่าคนอื่นน่ะจะมองเราแล้วก็จะคิดไปในเชิงนั้นหรืออะไรประมาณนี้ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาอ่ะ ก็มองว่าอยากจะแบบเซ็กซี่ได้นะ แต่มันยังต้องมีความถูกกาลเทศะ เขาก็จะยังโอเคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะ mink เลยมองว่าเขาค่อนข้างจะสนใจทีเดียวนะ กับการแบบเปลี่ยนแปลงของเราที่มาดูมีความเป็นทางการมากขึ้น ดูสวยดูหรูดูแพงมากขึ้น หรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้ ขอดูว่าแล้วถ้าเราเปลี่ยนแนวนะ ความสัมพันธ์จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราไหม ถ้าเราเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะ จะส่งผลถึงความสัมพันธ์ของเราไหม เป็น Eight of Swords นะคะ Three of Wands The Moon Ten of Wands Four of Cups mink อะมองว่านะ เขาอะจะสนใจเรามากขึ้น เขาหาเรามากขึ้น แล้วก็อยากชวนเราไปทำนู่นทำนั่นทำนี่นะคะ แต่จะเป็นตัวเราที่รู้สึกแบบเบื่อ แล้วก็เซ็งกับการที่เราจะต้องพิถีพิถันในการแต่งเสื้อผ้าหน้าผมจะต้องเป๊ะปังอะไรขนาดนั้นหรืออะไรประมาณนี้ มันเลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าการที่ต้องออกข้างนอกทีแต่งตัวไปกับเขาทีอะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร มันเหมือนเราต้องใช้หัวทางด้านอาร์ตหรืออะไรประมาณนี้แต่ mink คิดว่าเราก็พยายามนะ มันเหมือนเราจะพยายามเพราะเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างชอบอะไรประมาณนี้ เพราะว่า King of Cups เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของงานอาร์ตงานศิลปะความสวยความงามหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนมันส่งผลต่อความรัก เขาจะเหมือนกับค่อนข้าง crazy เรามากขึ้น ชอบที่จะอยู่ใกล้ๆเรามากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ โอเค ขอคำแนะนำในเรื่องของการแต่งกายหน่อยค่ะ เป็น Knight of Swords นะคะ Nine of Swords Magician นะคะ Queen of Swords นะ Death คราวนี้ถ้าถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรในเรื่องของการแต่งกายนะคะ คือ mink มองว่า เราแอบมีความเครียดในระดับหนึ่งนะ แล้ว ไพ่บอกว่าเขาอาจจะคาดหวังว่าเราจะแบบเปลี่ยนแนวไปเลยจริงๆ หรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ แต่ไพ่บอกว่าบางทีถ้าเรารู้สึกมันไม่ใช่ตัวตนของเรา เราสลับไปสลับมาก็ได้นะ เราจะได้ไม่เครียดค่ะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยการแต่งกายมันเหนื่อยเกินอ่ะ สักพักกลายเป็นว่าเราจะเทนะ เราจะไม่เอาแล้ว พอเบื่อไม่ชอบหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะประยุกต์นะ ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ชอบเป็นสไตล์เรา แล้วก็อาจจะดูให้ดูมีความเซ็กซี่ขึ้นมาอีกสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ยังมีความเหมาะสมยังดูแบบ ถูกกาลเทศะหรืออะไรประมาณนี้ได้เนาะโอเคก็เรียบร้อยในส่วนของคำทำนายนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยเนาะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไพ่ใบที่2นะคะเรามาดูกันว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ลักษณะการแต่งกายของเรามันส่งผลอย่างไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์มีรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่อนข้างจะมีความพิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัวนะคะเช่นชุดถ้าเป็นสีนี้ก็จะต้องแมทช์กับรองเท้าสีนี้นะคะต้องแต่งหน้าโทนนี้ทำผมแบบนี้มันเหมือนกับจะมีในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์เอาไว้คือเราค่อนข้างจะแบบออกแนวประมาณว่าบ้าอุปกรณ์ก็ได้นะคืออุปกรณ์การแต่งตัวของเราจะแบบครบครันมากๆนะคะทุ่มเทลงทุนมากๆในเรื่องของความสวยความงามถ้าเรารู้สึกไม่พร้อมนะคะเราจะไม่ยอมออกจากบ้านและนั่นอาจจะส่งผลทำให้คนรักนะคะอยู่ในจุดที่ต้องรอแล้วรอเล่ารอจนเซ็งรอจนเบื่อแต่ถ้าถามอดทนรอได้ไหมรอได้นะคะเพราะนะคะเขารู้สึกว่าในสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันก็แบบเอ้ยทำออกมาแล้วมันดูดีจริงๆมันสวยจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างมีความเข้าใจนะคะว่าเอ้ยในเรื่องของความงามมันก็ต้องแบบนี้แหละหรืออะไรแบบนั้นได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
สำหรับคนที่เลือก
แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะไปในเชิงที่ดูเซ็กซี่นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนไปแนวเซ็กซี่ จะเป็นอย่างไร อุ๊ยจริงๆนะถ้าเราอะเปลี่ยนไปในเชิงของเซ็กซี่ก็ดูสวยนะคือมันเป็นไพ่ในเชิงประมาณว่ามันก็จะดูแบบมีเสน่ห์ในอีกรูปแบบนึงแต่ mink รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เชิงแบบจะเปลี่ยนไปเซ็กซี่แบบขั้นสุดแบบนั้นก็ได้คือต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่ทุกครั้งอาจจะมีบางครั้งที่เราก็จะลุยลุยสบายๆแต่บางครั้งเราก็จะเซ็กซี่แบบแซ่บมากๆหรืออะไรประมาณนี้ได้แต่ถ้าดูโดยรวมนะก็คือยังดูสวยยังดูดีหรืออะไรแบบนี้ได้ค่ะคราวนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วนะคะถ้าเราแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยเขาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไร อุ๊ย mink มองว่าเขาค่อนข้างชอบนะ ถ้าเรามาในเชิงของเซ็กซี่นะ แต่ mink รู้สึกว่า มันจะต้องดู คือต้องบอกต้องดูเรื่องการแต่งตัวดีๆนะ คือไพ่อ่ะมันมีทั้งคำว่าบางครั้งเขาก็งงๆว่ามันเซ็กซี่หรือมันดูเด็กกันแน่หรืออะไรประมาณนี้ได้นะ อันนี้ mink ก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง คือมันเป็นลักษณะที่ว่า พอเขาอะอยู่ในจุดที่แบบอาจจะชินกับการรอคอยการแต่งตัวของเรา แล้วพอเหมือนมาเจอเราแบบเปลี่ยนแนวอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบมีความเฮ้ยแปลกใจเป็นแนวใหม่นะก็ดูน่าสนใจดีหรืออะไรประมาณนี้ได้ แต่ว่าในบางครั้งอะ การเซ็กซี่ของเรามันดูแบบบางครั้งก็ดูเซ็กซี่แบบแซ่บมากๆแบบประทับใจเลย แต่บางครั้งอะแต่งออกมาแล้วมันดูเหมือนเด็กอะเด็กที่พยายามจะแต่งเซ็กซี่อะ <laughs> มันจะเป็นแนวนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ mink เลยรู้สึกว่าความเซ็กซี่ของเรามันไม่ค่อยเสถียรอะในเรื่องของการแต่งกายหรืออะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปดูเรื่องอะไรแบบ สมมติแบบอุ๊ยเสื้อมาเซ็กซี่เลยแต่หน้าแบบมาอีกโทนนึงมันดูยังไม่ค่อย match กันยังดูไม่ค่อยเข้าหรือสมมุติแบบว่าโหเซ็กซี่จนดูไม่ธรรมชาติมันดูไม่แบบ sex appeal อะแต่มันดูเหมือนเด็กที่พยายามจะเซ็กซี่มากจนเกินไปหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าพอในบางครั้งโอ้ก็แต่งแบบแซบจริงอะไรจริงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความงงๆกับสไตล์การแต่งตัวของเราที่มันดูแบบ มันแบบงงๆอ่ะมันเหมือนเนี้ยบมั่งไม่เนี้ยบมั่งหรือแต่งเป็นมั่งแต่งไม่เป็นบ้างหรืออะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้ขอดูหน่อยว่า แล้วถ้าเราอ่ะไปในเชิงเซ็กซี่เนี่ยเขาจะหึงไหม ถ้าเราไปในแบบสายแบบเซ็กซี่เนี่ยแต่งแบบเซ็กซี่แล้วเขาจะหึงเราไหมนะคะ ถ้าถามว่าหึงไหมหรอ mink มองว่าก็ไม่ได้เชิงหึงนะ แต่เขารู้สึกว่าเราดูมีเสน่ห์มากขึ้น เราดูเหมือนกับมี option มากขึ้น มีสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลาย แล้วเขาก็มองว่าพอมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ มันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเขาได้ค่ะ แต่ถ้าแบบเป็นในเชิงที่แบบว่าเอ้ย หึงหวงไหม หรืออะไรประมาณเนี้ย อ่ะ <laughs> เริ่มมี เดี๋ยวนะ โอเค mink รู้สึกว่าถ้าเกิดเราแต่งในช่วงของตอนกลางวันอ่ะ เขาไม่ได้ซีเรียสนะ เขาค่อนข้างโอเค แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงที่เขาสามารถที่จะเหมือนกับมาดูแลใส่ใจเราได้อยู่ใกล้ๆเราอ่ะ เขาไม่ซีเรียสเลยเต็มที่ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเซ็กซี่แล้วไปอยู่ในช่วงระยะเวลากลางคืน คราวนี้มันเป็นคำว่ารู้สึกเป็นห่วงมากกว่านะ คือหึงหวงก็ได้ แต่ mink รู้สึกมันเป็นความแบบเป็นห่วงกังวลกลัวว่าเราจะเจออันตรายหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราแต่งเที่ยวตอนกลางวันอ่ะเขาไม่อะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปปาร์ตี้ไปเที่ยวแบบกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมีรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ โอเค คราวนี้ความเซ็กซี่ของเรามีผลต่อความสัมพันธ์ไหม ความเซ็กซี่ของเราจะมีผลนะคะต่อความสัมพันธ์หรือเปล่า mink มองว่ามีผลพอสมควรเลย เพราะว่านะคะจากทุกทีที่แบบถ้าเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหนื่อยมากๆเอื่อยๆบางคนคบกันมานานหรืออะไรประมาณนี้มันสร้างสีสันแล้วก็สร้างความตื่นเต้นได้และนะคะถ้าสมมติปกติในเรื่อง18บวกที่แทบจะไม่ค่อยมีหรือมีน้อยอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยขึ้นนะเช่นแบบเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแบบพออยู่ใกล้ปุ๊บก็มีโอกาสจะมีโมเมนต์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็ตัวเขาก็ค่อนข้างจะแบบชอบนะอะไรที่มันดูแปลกใหม่ดูมีความน่าสนใจหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้น mink มองว่าเฮ้ยมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังตัวถ้าจะต้องมีการเดินทางคนเดียวหรือเดินทางกับ สมมติถ้าเป็นผู้หญิงเนาะผู้ชายอาจจะไม่ได้น่าห่วงแบบผู้หญิงกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเดินทางกลางคืนเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคอันนั้นนะเราอาจจะต้องระมัดระวังตัวแล้วก็มีความมิดชิดสักหน่อยนะคะโอเคก็เรียบร้อยนะคะในส่วนของคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะแล้วก็ เรามาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีมีนนะคะราศีเมษนะคะราศีธนูค่ะแล้วก็ราศีกุมค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์นะคะที่อยู่ด้านบนได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะที่เลือกไพ่ใบที่3ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปกติสไตล์การแต่งตัวของเราเป็นอย่างไรมีรู้สึกว่าถ้าแบบปกติที่แบบเราไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านหรือทำอะไรแบบสบายๆนะเราค่อนข้างจะแต่งตัวแบบทะมัดทะแมงนะเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดกางเกงขาสั้นหรืออะไรประมาณนี้ได้คือเน้นในเรื่องของความสบายตัวเน้นในเรื่องของความสะดวกนะคะในกิจกรรมที่ตัวเองทำซะส่วนใหญ่ยกเว้นนะคะว่าในวันนั้นจะมีในเรื่องของการสังสรรค์กินดื่มการเจอเพื่อนต้องบอกว่าเราก็ค่อนข้างพิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัวมากๆนะคะเป็นได้ตั้งแต่แบบเนี้ยบตั้งแต่ผมจะหลดปลายเท้าหรืออะไรประมาณนั้นได้คือแบบโอ้เล็บก็ต้องดีผมก็ต้องดีฉีดน้ำหอมหรือแบบไม่มีแบบผมฟูไม่มีดัดผมสวยหรืออะไรประมาณนี้ได้คือเหมือนกับค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆในเรื่องของความงามอีกทั้งนะคะเราก็ยังดูในเรื่องของความเหมาะสมการถูกกาลเทศะมันเลยเป็นความสวยที่ดูดีดูหรูดูแพงแบบนั้นได้ค่ะคราวนี้ขอดูหน่อยนะว่า
สำหรับคนค่ะ
แล้วเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับการแต่งตัวของเรา เขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับการแต่งตัวของเรานะคะ คือ mink มองว่าตัวเขาอะนะ เขาเองอาจจะไม่ใช่สายที่แบบเฮ้ยต้องแต่งตัวแบบเลิศหรูอลังการอะไรมากมายแต่ก็ต้องมีความดูดีในระดับหนึ่ง คืออารมณ์ประมาณว่าไม่ได้แตกต่างจากเขามากนักเช่นวันนี้เขาแต่งเป็นคุณชายอย่างเงี้ยเราแต่งเป็นสาวใช้อย่างนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันหรืออยู่ดีๆบางวันเราก็อยากจะสวยแบบเป็นคุณหญิงแบบเป็นแบบเจ้าชายแล้วเขาก็เหมือนกับว่า แบบแต่งตัวมอซออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คืออย่างน้อยค่ะไม่ได้จำเป็นต้องเลิศหรูอะไรมากมายนะแต่ว่าอยู่ในจุดที่แบบมันดูดีแล้วก็ไปด้วยกันอ่ะมันต้องไปด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วminkมองว่าตัวเขาอ่ะชอบการแต่งตัวสไตล์ที่เราแต่งมาได้เหมือนกันนะเช่นแต่งแล้วรู้สึกมันดูสวยอ่ะมันดูโดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้เชิงคือทั้งที่ปกติminkคิดว่าเขาไม่ได้ชอบนะแต่พอเห็นเราแต่งเขากลับรู้สึกชื่นชมอ่ะชอบแบบมันดูเข้ากับเรามันดูเหมาะกับเราดีกับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ คราวนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วถ้าเราเปลี่ยนไปสายเซ็กซี่นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนไปสายเซ็กซี่เนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกอย่างไร โอเค คือถ้าถามว่าถ้าเราเปลี่ยนไปในเชิงที่แบบเซ็กซี่มากขึ้นน่ะ minkมองว่าเขาก็จะรู้สึกโอเคนะ minkคิดว่าเขาชอบอ่ะ อาจจะด้วยสรีระของเราที่ค่อนข้างจะดูดีแบบมีส่วนทรงองค์เอวหรืออะไรประมาณนี้หรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบโหแบบเอ้ยมีซิกแพคมีอะไรอย่างเงี้ยคือใส่แล้วมันก็ดูโอเคเนอะแต่ว่าผู้ชายเซ็กซี่ก็คงเป็นเสื้อเข้ารูปมากกว่าเนอะคงไม่ได้เอวลอยอะไรแบบนี้เนาะแต่ทั้งเนี้ยตัวเขาเองก็อาจจะแบบรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะสรุปเราเป็นสไตล์ไหนกันแน่ สไตล์ที่เน้นในเรื่องของการที่แบบว่า ดูเรียบร้อยแต่ก็ดูมีความแพงหรือว่ามาในเชิงแบบเซ็กซี่แบบหรูๆหรือแบบมันไม่ใช่เชิงหรูนะมันเป็นแบบเซ็กซี่แบบ sex appeal สูงๆอ่ะมันดูเหมือน inner เราดูได้ด้วยนะมีคิดว่าเป็นแบบนั้นซึ่งนะคะตัวเขาเองอ่ะถ้าถามว่า ชอบไหมหรอ mink อะกลับรู้สึกว่ามันสวยแต่เขาไม่ชอบเพราะว่าเขาจะหึงเขาจะหวงอ่ะ เออ มันเลยอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบไม่กลับไปแต่งแบบเก่าจริงหรอหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ เออ mink คิดว่าเขาว่าเป็นคนเข้าใจในเรื่องของแฟชั่น เป็นคนที่เข้าใจว่า เอ้ย จริงๆอะถึงเราจะเป็นคนแบบไหน เราสามารถแต่งกายแบบไหนก็ได้ เราอาจจะเป็นคนเรียบร้อยที่ชอบแต่งเซ็กซี่ก็ได้ หรือบางคนที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบเปรี้ยวแซ่บอะแต่งตัวเรียบร้อยใส่แว่นก็มีหรืออะไรประมาณนี้ mink คิดว่าเขาเข้าใจนะ แต่ว่าในจุดที่เขารู้สึกไม่ได้โอเคอะคือเขาอาจจะหึงหวงอะเวลาที่เห็นว่าเราเซ็กซี่หรือว่าเหมือนกับเปิดผิวเผยผิวมากจนเกินไป เขาจะมี moment ของการนึกถึงแบบสไตล์เดิมๆที่เคยเห็นนะคะ ในเชิงที่แบบมันดูมีความใสเรียบร้อย แต่มันก็ยังดูสวยดูน่ารัก เขาก็อาจจะชอบไปในเชิงนั้นนะ คือมันอาจจะดูแบบ ค่อนข้าง ไม่น่าเป็นห่วงอะ คราวนี้ขอดูหน่อยว่า แล้วถ้าแบบเป็นเซ็กซี่เนี่ยคือหรือว่าเขาไม่ชอบเลย ถ้าเป็นเซ็กซี่คือเขาไม่ชอบเลยหรือเปล่า mink อะคิดว่าเขาว่าชอบนะ เขาน่ะชอบ แต่ว่า mink คิดว่าเขาจะไม่หยุดมองด้วย ถ้าเกิดเห็นแต่ เขาเป็นห่วงมากกว่า mink คิดว่าเขาเป็นห่วงอะค่ะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะให้ต้องเซ็กซี่มากจนเกินไป เขารู้สึกว่าสไตล์เดิมของเราอะมันถูกใจเขามากๆอยู่แล้ว หรืออะไรประมาณนี้ได้นะ คราวนี้ขอดูหน่อยนะว่าความเซ็กซี่ของเราจะมีผลต่อความสัมพันธ์ไหม การแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ยังไงบ้างนะคะ The Chariot นะคะ Five of Cups Ten of Wands นะคะ <laughs> มีรู้สึกว่าเราจะถูกบังคับให้กลับมาแต่งตัวสไตล์เดิมมากกว่าอะไรประมาณนี้ เช่นนะ เขาอาจจะชอบสไตล์ที่ดูแบบใสๆ ดูน่ารัก ดูมีความเป็นเด็ก แบบไม่ได้ต้องแต่งจนแบบดูตั้งใจเกินไป ชอบ feel แบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ คราวนี้พอเรามาในเชิงที่แบบว่าเซ็กซี่หรืออะไรประมาณนี้นะ mink คิดว่าเราอาจจะแบบโดนเตือนนิดนึงว่าแบบเอ้ยมันมากไปไหมอ่ะ มันเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายมันเหมือนเราต้องมีการปรับอะหา balance ในจุดที่แบบ ไม่เซ็กซี่เกิน ไม่เด็กเกินอะมันเหมือนเราต้องจูนอะ แล้วถ้าเป็นไปได้อะมันเหมือนตัวเขาพยายามจะแบบว่าให้เรากลับมาเป็น feel เดิมที่เขา <laughs> ให้เขาพอใจหรืออะไรประมาณนี้นะอ่ะขอดูนะ ทำไมอะขอ จะถามว่าไงดีนะ อ่ะระหว่างแนวเดิมที่เราแต่งเขาชอบไหม อ่ะระหว่างแนวเซ็กซี่ มีคิดว่าเขาชอบแบบเดิมมากกว่า แต่แบบใหม่อ่ะถ้าแบบมันมีปรับลุคบ้าง เป็นบางครั้งนานๆทีอันนี้โอเคแต่ถ้าเปลี่ยนไปแนวแบบเซ็กซี่ตลอดมิงคิดว่าเขาไม่โอเขาชอบแนวเดิมมากกว่าเขารู้สึกว่าแนวเดิมน่ารักอะไรประมาณนี้ได้นะคะโอเคก็เรียบร้อยในส่วนของคำทำนายแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะเป็นราศีกรกฎนะคะราศีกุมนะคะราศีมีนนะคะแล้วก็ราศีกันราศีเมถุนค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่อง Lunar Destiny ด้วยนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีไพ่ใบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสไตล์การแต่งตัวของเราเป็นอย่างไรมีรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แต่งตัวดีแล้วก็จะมีแบบอ c เซสซอรี่อะไรประมาณนี้แหวนสร้อยเครื่องประดับวิบวับหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการแต่งตัวมากๆแล้วก็แต่งออกมาได้ดีดูมีความทันสมัยดูมีแฟชั่นหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่มิ้งกลับรู้สึกว่าการแต่งตัวของเราอ่ะเป็นจุดที่คนรักไม่ค่อย get ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะมันเหมือนกับเขารู้สึกว่าเอ๊ะการแต่งตัวมันก็ต้องยึดในเรื่องของความเหมาะสมตามสถานที่หรือเปล่าตามกาลเทศะตามกฎระเบียบข้อบังคับหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่มีรู้สึกว่าเราอาจจะมีอะไรแปลกใหม่อะมากกว่านั้นออกแนวแบบมีความแหกคอกในระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่ากล้าขัดไหมไม่กล้าขัดแต่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำสไตล์การแต่งตัวของเราคราวนี้ขอดูหน่อยนะว่า แล้วนะคะ การแต่งกายของเรามีผลอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมการแต่งกายของเรามีผลในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย mink อะรู้สึกว่าเราอะพยายามจะแต่งตัวในเชิงที่แบบว่าเพิ่มเสน่ห์อะ จริงๆคนที่เลือกกองนี้อาจจะแต่งตัวที่เชิงไปทางเซ็กซี่นิดนึงด้วยนะเพราะมันมีไพ่ในเชิงที่แบบว่า เหมือนกับว่าเป็นไพ่ในเชิงแบบเซ็กอะ <laughs> คือต้องการแบบว่าให้ดูแบบเซ็กซี่ดูมี sex appeal นะคะแล้วก็สไตล์ของเราค่อนข้างมีความหลากหลายด้วยแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่สถานที่อะไรแบบนี้แต่มีรู้สึกว่าถ้าส่งผลอะไรต่อความสัมพันธ์คือมันเหมือนตัวเขามีคิดว่าเขาไม่เข้าใจสไตล์การแต่งตัวของเราจริงๆนะเหมือนเขาเข้าไม่ถึงอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่กล้าเถียงด้วยไม่กล้าขัดนะคะเหมือนขัดหรือคุยกันทีไรอะมันเหมือนกับว่าจะโดนเราแบบบึ้มใส่อะโดนอาละวาดหรืออะไรประมาณนี้เวลาที่มาแย้งในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาแล้วอะ มาบ่นทำไมมาพูดทำไมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ คราวนี้ขอดูว่าถ้าเราแต่งตัวแบบ ไปเชิงเซ็กซี่มากขึ้นนะเขาจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเซ็กซี่มากขึ้นเขาจะรู้สึกอย่างไร อุ๊ย คราวเนี้ย ถ้าเราแต่งตัวเซ็กซี่มากขึ้นนะ mink เริ่มรู้สึกว่าจากทุกที่ที่เขาจะเป็นฝ่ายยอมแบบแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอไม่ขัดไม่อะไร คราวนี้เขาจะไม่ยอมแล้วนะ เขาจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วเราต้องเป็นฝ่ายยอมเขา เช่นเขาจะมีการตั้งกฎกติกาว่า ถ้าเธอแต่งแบบนี้ เธอต้องไปกับฉันเท่านั้น เธอแต่งแบบนี้ ห้ามออกไปตอนกลางคืน หรือนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ได้ มันเหมือนเราต้องเคารพเงื่อนไขกติกาของเขา ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ยอม แล้วก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ ก็คือจากตอนแรกเป็นไพ่ที่แบบไม่กล้าเถียงไม่กล้าหืออือกลายเป็นว่าเขาไม่ยอมจริงๆนะ เขาอาจจะมีการเสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะแล้วอยู่ในจุดที่แบบว่าเราก็ต้องทำให้ได้ด้วย แต่ว่าการพูดของเขาอะ mink รู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีความประนีประนอมนะ แบบว่าพูดจาดีว่ามันเกิดจากความห่วงใยนะ มันเกิดจากการที่เขาใส่ใจแล้วก็แคร์เรานะ แล้วเขาก็อยากจะดูแลปกป้องเรา เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำตามในสิ่งที่เขาขอด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น mink มองว่าตัวเขาก็จะเริ่มมีบทบาทในความสัมพันธ์ตรงนี้มากขึ้นนั่นเองนะคราวนี้ขอดูว่าถ้าเราแต่งเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ ถ้าเราแต่งเซ็กซี่มากขึ้นนะ เขาจะหึงหวงเราไหม ถ้าเราแต่งเซ็กซี่มากขึ้นนะคะ เขาจะหึงหวงเราไหม อยากให้อยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> ไม่อยากให้ออกไปไหน มันเลยเหมือนกับเอาเลย แต่งเต็มที่เลยแต่เธออยู่บ้านได้ไหม เธอไม่ต้องออกไปไหน แล้วมันได้ไหมอะ <laughs> แล้วถ้าจะเปลี่ยนอะถ้าจะออกข้างนอกก็ไปเปลี่ยนนะ ก็ถ้าไม่เรียกว่าหึงก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง บางคนอาจจะเหมือนกับมีครอบครัวมีลูก หรือมีแผนในเรื่องของการแต่งงานอะคือเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่ควรโฟกัสมันไม่ใช่เรื่องการแต่งตัวแล้ว แต่มันคือองค์รวมในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณต้องมีความเป็นคุณแม่ คุณต้องมีความเป็นคุณพ่อนะ คุณต้องคิดถึงภาพลักษณ์ที่แบบ เอ้ย เด็กจะมอง ลูกจะมอง ลูกของเราในอนาคต แล้วครอบครัวของเราจะยังไง มันจะดีกว่าไหม ถ้าแบบว่ามาสนใจในเรื่องนี้ ในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่รองลงมา ในเมื่อถ้าเราจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจัง มันก็ต้องมีขอบเขตข้อจำกัดบางอย่างที่ทำได้หรือทำไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่ต้องมีการปรับตัว เพราะฉะนั้น mink มองว่า ไม่เชิงเหมือนเป็นการหึงที่ชัดเจนอะแต่รู้สึกว่ามันต้องดูในเรื่องของเหตุผลน่ะมาเป็นที่ตั้งก่อน และนั่นเป็นสิ่งที่เขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะยึดถือด้วย แล้วเราก็ต้องฟังด้วยในจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีโอกาสจะแบบพัฒนาแบบซีเรียสจริงจังได้นั่นเองนะคะ คราวนี้ขอดูหน่อยว่า แล้วตัวเขาอะ อยากให้เราแต่งตัวสไตล์ไหน ตัวเขาอยากให้เราแต่งตัวสไตล์ไหน คือถ้าถามว่าอยากให้แต่งตัวสไตล์ไหนหรอ mink รู้สึกว่า จริงๆเขาไม่ได้แบบซีเรียสนะ เพราะเขารู้สึกว่าโดยปกติแล้วเขายุ่งอะไรมากกับเราไม่ค่อยได้หรอกนะคะ เขาต้องตามใจอยู่แล้ว ถ้าโดยปกตินะ เขาว่าค่อนข้างจะแบบแล้วแต่อะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้ซีเรียสเลย แต่ mink คิดว่าเขามองในเรื่องของการที่มันดูไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องหรืออะไรประมาณนี้มากกว่าเหมือนใช้เหตุผลนะ เขาแค่รู้สึกว่าถ้าเซ็กซี่ไปมากกว่านี้ก็คือเกินเบอร์แล้วรับไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอื่นๆน่ะเขายังไงก็ได้เขาแล้วแต่เราเนี่ย พอบอกว่าสไตล์ไหนปุ๊บกลายว่ามันขึ้นอีกแล้วว่าไม่กล้าขัด <laughs> แล้วแต่ ก็แล้วแต่ความชอบของเราที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะว่าเราก็ไม่ได้จะเป็นคนที่ยอมให้เขาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการแต่งตัวของเราสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคำทำนายนะ เราก็เดี๋ยวเรามาดูใน ส่วนลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ เป็นราศีกุมค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศีธนูค่ะ เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบสุดท้ายนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมจนถึงตอนนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน แล้วก็ใน IG นะคะ mink มีคอนเทนต์เยอะมากๆ สามารถไปดูกันได้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ